คันนี้ตั้งถูกเลย นะครับตั้งถูกเลยพี่ผ่อนแค่ 21,000 นะครับ 21,000 ปี 2022 แท้เพจดำแล้วเพจดำแล้วไม่วิ่ง 31,000 โล ปี 2022 แท้เพจดำแล้วนะครับผ่อนแค่ 21,000 รวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วนะครับ ผมตั้งไว้ 128 นะครับเอางี้ว่า 30,000 อยู่ในกระเป๋าพี่เป็นส่วนลดได้เอาไปช่วยประกันภัยชั้นหนึ่งที่เหลือพี่เอาเป็นของแต่งก็ได้เหลือเป็นส่วนลด cashback ได้หมดเลยนะครับสีแดงอ่ะ สีแดง 1,230,000 บาทตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 19,000 กว่านะถ้าปิดดอกเบี้ย3 บาทกว่านี้ 19,000 กว่าถ้าปิดดอกเบี้ยพิเศษพิเศษแบบพิเศษก็ประมาณ 20,000 แต่ของเราพิเศษกว่าพิเศษพิเศษกว่าปกติอะ ดอกเบี้ย3 บาทกว่ามันจะผ่อนแค่ 19,000 กว่านะครับ นี่1,230,000นะครับ 30,000 อยู่ในกระเป๋าถ้าพี่เอาไปเป็นส่วนลดเหลือแค่1,200,000นะไม่วิ่ง 40,000 กว่าโล รถผมไม่แท้ทุกคัน